ต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับเนี่ย 30 กันยานี่ครบ 2 ปีนะครับ ครบ 2 ปี ซึ่งการปลูกของผมก็คือเก่าแหละครับเนี่ย อยากโชว์นะ ทำเป็นร่องน้ำ ขุดพื้นที่ให้โล่งให้สะอาด เราไม่ได้ขุดคลองคือจั่งกรุงเทพฯ คือจั่งลาดลี สมุทรสงครามเนาะครับเนาะ เฮาก็เฮ็ดหลุมขนมครกน้อยๆ นะครับ เฮ็ดหลุม รองน้ำไว้ ฝนตกมาน้ำก็ขังใส่หลุม แล้วก็พยายามดูแลหญ้า บ่ให้หญ้าขึ้นหลาย ก็ใหญ่ครับ ใหญ่ ผมก็เอาสูตรของหลายๆ คนมาใส่เนาะ แต่ผมที่สำคัญคือผมดูแลน้ำดูแลปุ๋ยนะครับ ก็คาดว่าอีกบ่นานคงสิเริ่มแทงจั่นนะครับ จากการที่ผมได้ดูแลอย่างใกล้ชิด <laughs> นะครับ มะพร้าวน้ำหอม เป็นพันธุ์จากราชบุรีนะครับ ก้นจีบครับ กำลังงามครับ กำลังงาม เบิ่งใบนี่เงางามอยู่ครับเนี่ย นี่ก็บักนาวเลยครับเนี่ย นาว มะละกอก็มีครับ อยู่บ้านในเมืองนี่แหละครับ บ้านในอัมพร 1 นะครับ ซึ่งเป็นบ้านเช่านะครับ เดี๋ยวจะทำสีใหม่นะครับเนี่ย บ้านเช่าหลังนี้จะทำสีใหม่ให้คนมาเช่า มีเนื้อที่ 83 ตารางวา ซึ่งเป็นเนื้อที่ที่กว้างกว่าบ้านทุกหลังเลยนะครับ ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ กว้างแล้วก็มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ เดี๋ยวจะทำสีใหม่ให้ดูดี อันนั้นเป็นหมู่บ้านขึ้นใหม่นะครับ ไม่มีเช่าหรอกครับ อันนั้นเขาขายนะครับ ของเราก็เป็นหมู่บ้านอัมพร 1 ซึ่งเป็นหมู่บ้านจัดสรรแห่งแรกในนครพนม <laughs> นะครับ ตั้งแต่ปี 2530 กว่าๆ มีอยู่สี่ห้าซอยนะครับ แต่ที่นำเสนอวันนี้คือต้นมะพร้าวนี่แหละครับ ต้นโตมากแล้วนะครับ โอเคครับ ท่านใดสนใจไปปลูกก็แจ้งได้เลยครับเด้อ สนใจผมพาไปปลูกครับ